ละครสั้น FC เรื่อง เพื่อนขี้อิจฉา แบบนี้ก็ได้เหรอ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของผิงผิง เด็กขี้อิจฉาระดับโรงเรียน เธออิจฉาทุกคนที่ดูดีกว่าเธอ ที่รวยกว่า สวยกว่า ทุกอย่าง เธอสามารถอิจฉาได้หมด รวมทั้งชื่อของเธอเอง เธอก็ยังไม่พอใจและอิจฉาชื่อเพื่อนของเธอมาก และนี่ก็คือน้ำซุป เด็กสาวที่ดังที่สุดในโรงเรียน เธอมักจะมีอะไรแปลกๆ มานำเสนอเพื่อนเสมอ วันนี้ก็เช่นกัน เธอทำสีผมมาใหม่ สวยสดใส จนทุกคนตาค้าง อันอัน เพื่อนของผิงผิง จึงพูดขึ้นมาว่า นี่ ผิงผิง ดูสิโอ้โหยผมสวยมากเลยอะสีอะไรน่ะ ฉันอยากจะทำตามจังเลย เธอว่ายังไง สวยไหม ดูสิ คนสวยทำอะไรก็น่ารัก เธอว่าหรือเปล่า ผิงผิง เธอว่าสวยเหรอ ไหน ฉันขอส่องหน่อยสิ ก็สวยดีนี่ เหรอ ทำสีนี้ ทุกคนจะมองขนาดนี้เลยเหรอ พรุ่งนี้ฉันจะจัดบ้างดีกว่า เฮ้ย เดือนนี้ เธอทำสีผมไป5 สีแล้วนะผิงผิง เดี๋ยวผมก็เสียแย่หรอก เฮ้ย อะไรของเธอ เห็นใครเขาสวยไม่ได้เลยนะเธอเนี่ย สวัสดีจ้า อันอัน ผิงผิง <laughs> ทำอะไรกันอยู่หรอ วันนี้มาเช้าจังเลยนะ ว่าแต่สีผมฉันดูแปลกหรือเปล่า ไม่แปลกเลย สวยมาก สวยที่สุดเลย นี่ ผิงผิงก็ยังอยากจะทำสีแบบเธอเลยนะ อ๋อ อย่างนั้นหรอกเหรอจ๊ะ ไปทำได้นะ ร้านอยู่ตรงหน้าโรงเรียนนี่เองจ้า ไม่เป็นไรหรอกจ้า พอดีว่าฉันมีร้านประจำอยู่แล้วน่ะ ฉันก็กะว่าจะไปทำอยู่แล้วแหละ ฉันจะต้องทำสีให้เด่นกว่าเธอให้ได้ สีนี้เหรอ ธรรมดามาก เดี๋ยวฉันจะไปซื้อน้ำ เธอสองคนเอาอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ฉันเลี้ยงเองจ้า โอ้โห นอกจากสวย และยังใจดีอีก นี่ไม่รวยเลี้ยงพวกเราไม่ได้นะเนี่ย ดูสิ แก้วละตั้ง50 บาท ฉันเอาตังมา100กินน้ำแก้วเดียวก็หมดแล้วว่าหรือเปล่า เฮ้ย เกิดเป็นน้ำซุปนี่ โชคดีจริงๆเลยนะ เชอะก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ ล่ะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ เธอจะไปเปลี่ยนชื่อเป็นน้ำซุปผัก หรือน้ำชา น้ำต้มกระดูกหมูล่ะ เธอก็ชอบ ฉันไม่อยากจะพูด ทำไม ก็แค่ชื่อ ฉันอยากจะเปลี่ยนไปทุกวันนั่นแหละ ชื่อไหนเพราะ ชื่อนั้นก็ต้องเป็นของฉัน เอาเถอะจ้า แล้วแต่เลย เธอจะทำอะไรก็ได้ สิทธิ์ของเธอนี่นา เฮ้ย แต่ยังไงเพื่อนก็ต้องอยู่ข้างเพื่อนอยู่แล้ว แต่เธอห้ามทำอะไรที่มันนอกเรื่องล่ะ ไม่อย่างนั้นฉันเลิกคบเธอแน่ ถึงเธอจะเป็นคนขี้อิจฉาโน่นนี่นั่น แต่เธอก็ยังมีดีนะเฮ้ย ฉันก็อิจฉาเหมือนกันดูสิ LS มากเลย ถ้าฉันได้เอวขนาดนั้น ฉันจะเลิกอิจฉาทันที เห็นมาบอกแล้ว ทุกคนต่างก็มีความขี้อิจฉากันทั้งนั้นแหละ รวมทั้งเธอด้วยนะอันอัน เธอสองคนนี่เป็นเพื่อนรัก ตลกสุดๆไปเลยเนาะ ถ้ายังไงฉันไปก่อนนะ ถึงอันอัน เธอจะรู้สึกว่าผิงผิงเป็นคนขี้เลียนแบบและขี้อิจฉาสุดๆ แต่เขาก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน เพราะฉะนั้นทั้งสองคน จึงคบกันได้ หลังจากเลิกเรียน ผิงผิง เธอรีบกลับบ้านอย่างด่วน เพราะเธออยากจะไปเปลี่ยนสีผมเต็มที่ เธอคิดแล้วว่าทุกคนต้องว้าวแน่ๆ เธอจึงรีบกลับบ้าน และตรงมาหาแม่ทันที แม่คะ แม่ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่คะ แม่จ้าแม่ เอ้ยแหกปากแหกคออะไรจ้ะลูก มีอะไรเหรอเนี่ย ขอตังค์หน่อยแม่ หนูอยากไปทำสีผม หนูอยากเปลี่ยนสีผมอะแม่ No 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 ไม่จ้ะ แม่ไม่อนุมัติ เดือนนี้หนูเปลี่ยนสีผมไป5 สีแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นหยุดเลยจ้ะ ดูผมตัวเองด้วยสิ นี่มันผมหรือขดลวด ยังทำตัวเป็นเด็กอีก ลุกขึ้นมา แม่ไม่อนุญาต <laughs> แม่จ๋าแม่ใจร้าย เฮ้ย มีลูกปัญญาอ่อนมามา แล้วแต่เลย ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ แม่ใจดีที่สุดในโลกเลย หนูจะทำสีผมไม่ให้เสียเลยนะคะแม่ สีนี้เป็นสีสุดท้ายของเดือนแล้วนะคะแม่ แม่อนุญาต เพราะฉะนั้นฉันต้องไปทำสีให้เลิศที่สุด สีอะไรดีนะ สีฟ้าก็จะหาว่าเลียนแบบ เอาสีอื่นดีกว่า และแล้วผิงผิง เธอก็ได้เปลี่ยนสีผม เป็นสีชมพูที่เธอคิดว่าสวยที่สุดในจักรวาลตอนนี้ โอ้โห สวยจนมงต้องลงแล้วล่ะจ้า สวยขนาดนี้ทุกคนต้องตะลึงแน่นอน <laughs> หยาดเพชรเกล็ดแก้ว โอ้ยร้องไม่เป็น ฉันแก่ขนาดนี้แล้วเหรอที่ต้องร้องเพลงนี้น่ะ <laughs> ไม่ใช่หรอก ฉันลืมเนื้อ ต้องโฆษณาตัวเอง ถ่ายรูปลงเฟซหน่อย สีผมใหม่จ้า ร้อนๆ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเองนะจ๊ะ สีช็อกกี้ กี้อะไรเฮ้ย ช็อกกี้พิงค์เออใช่ สีชมพูบานเย็นก็ได้ เดี๋ยวเผื่อผิด ฉันทำสีบานเย็นพรุ่งนี้เจอกันนะทุกคน เลิศมาก <laughs> เฮ้ย พิมพ์จนมือจะหงิกแล้ว ไม่มีใครตอบเม้นสักที นอนดีกว่า พรุ่งนี้จะได้ไปโชว์ทรงผมที่สวยที่สุดในจักรวาล <laughs> และแล้วผิงผิง เธอก็หลับไป พร้อมสีผมใหม่ของเธอ เมื่อตื่นเช้ามา เธอรีบไปโรงเรียนอย่างเร็ว พร้อมจักรยานคู่ใจที่เธอจอดทิ้งไว้ โดยไม่เหลียวแล ถ้าไม่เพราะช่วงนี้เขาฮิตจักรยาน ฉันคงไม่เอาแกมาปั่นหรอกน่า ไหนดูสิหุยฉันมาโรงเรียนคนแรกเลยเหรอเนี่ย <laughs> ดีเลย ฉันจะได้ยืนตรงนี้ เด่นเป็นสง่า ทุกคนจะต้องมองเห็นฉัน จากที่ราบสูงตรงนู้น โอ้โห ไม่มีคนมาสักทีล่ะ ฉันจะนั่งตรงไหนที่ทุกคนจะมองเห็นสีผมอันเรืองรองของฉันได้ เฮ้ย ตรงไหนดีนะ ตรงนี้มะ สะดุดตาหรือเปล่า ทุกคนจะต้องร้องว้าวไหมอะ เฮ้ย ว่าแต่ เงียบจังเลยอะ เฮ้ย เซ็งมากเลย เฮ้ย รอนานแล้วนั้นเนี่ย ไม่มีแม้แต่คน เฮ้ย เมื่อยยืนจนขาแข็งมาเป็นชั่วโมงแล้ว นี่จะได้เวลาเข้าเรียนแล้วนะ ทำไมไม่มีคนมาสักที หรือว่าทำกิจกรรมกันที่อื่น ไม่บอกฉันเลยเหรอเนี่ย อย่าให้แม่รู้นะ จะบ่นซะฮี่ เดี๋ยวนะ วันนี้ มันเป็นวันเสาร์นี่นา เฮ้ยจะบ้าตาย อุตส่าห์จะอวดทรงผมซะหน่อย บ้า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  แต่ยังไง ฉันก็จะต้องอวดให้ได้ ไปร้านยายโดนัทดีกว่า ใกล้ดี จักรยานใครเนี่ย บังอาจสีเหมือนฉัน และแล้วเธอก็ตั้งใจจะอวดสีผม เธอจึงมาร้านของโดนัท ไปไหนมาล่ะจ้าผิงผิง แต่งชุดนักเรียนด้วย ไปเรียนพิเศษมาน่ะ มีอะไรอร่อยอร่อยไหม เอามาสักแก้วสิ เธอเห็นอะไรไหมเนี่ย อะไรหรอ ไม่เห็นนี่ ไม่เห็นก็ไม่ต้องเห็นจ้า เฮ้ย แค่นี้ก็ไม่เห็น อ้าว อ้าว เดี๋ยวกันนะ เธอชื่ออะไรนะ ฉันชื่อแตงโม อยู่ห้องหนึ่งนะจ้า อ๋อ อย่างนั้นหรอกเหรอ แล้วนี่มาทำอะไรหรอ มารอแฟนนะจ้า พอดีว่าเจ็บเท้านะจ้า เป็นเล็บขบน่ะ ปวดสุดๆไปเลยนะเนี่ย เป็นเล็บขบเหรอ เล็บขบมันเป็นยังไงน่ะ ฉันไม่เคยเป็นเลย ว่าแต่ชุดของเธอสวยจัง ซื้อมาจากร้านไหนหรอ ไม่ได้ซื้อหรอกจ้า แม่ฉันตัดให้น่ะ อ๋อเหรอ คิดว่าซื้อจากในห้างซะอีก ก็อย่างนั้นงั้นแหละเนาะ เฮ้ย กระจอก ระหว่างนั้น แฟนของแตงโม ก็ได้มาตามนัด สวัสดีจ้า โดนัท ขอน้ำอะไรเย็นๆแก้วหนึ่งนะ ได้เลยจ้า คอปเตอร์ อ้าว อยู่นี่เองเหรอ เฮ้ย รอนานไหม กินน้ำอะไรหรือยัง ทำไมหน้าตาเป็นแบบนั้นล่ะ พอดีเจ็บเล็บขบน่ะ คงไปดูหนังด้วยกันไม่ได้แล้วแหละ เจ็บมากเลย อย่างนั้นหรอกเหรอ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะพาไปส่งบ้านก็แล้วกัน ไหนดูซิ โอ้โห ป้าป้าป้ารีบกลับบ้านกันเถอะ นี่ไม่เห็นต้องอุ้มเลย อายเขาจะตาย ปล่อยฉันเถอะ เธอเป็นเล็บขบ เท้าเจ็บขนาดนี้ ฉันอุ้มไปก็ดีแล้ว อะไรกันเนี่ย เป็นแค่เล็บขบ ก็สวีทกันขนาดนี้แล้วเหรอ และไอ้เล็บขบนี่มันคืออะไรกัน เป็นแล้วจะทำให้ชีวิตดูดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้การละ โดนัท เธอเคยเป็นเล็บขบหรือเปล่า แล้วมันเป็นยังไงบ้างอะไม่เคยเป็นหรอกจ้าเล็บขบ แต่มันน่าจะเป็นอะไรที่พิเศษนะ เพราะว่าคนธรรมดาเขาไม่เป็นกันหรอกจ้า จริงเหรอ เป็นอะไรที่พิเศษเหรอ คนธรรมดาเขาไม่เป็นกันเหรอเล็บขบเนี่ย อย่างนั้นเหรอเนี่ย คิดออกแล้ว ฉันก็อยากเป็นเล็บขบเหมือนกัน ฉันต้องพิเศษกว่าคนอื่น จะเป็นให้มันสองข้างไปเลย เอายังไงดีล่ะ แล้วเราจะไปทำเล็บขบจากไหนล่ะ แม่จ๋ากลับบ้านดีกว่า แม่จ๋าแม่ หีเหม็นความรัก แม่จ๋าหนูอยากเป็นเล็บขบจ้ะแม่ แม่ ช่วยหนูด้วย แม่ หนูอยากเป็นเล็บขบ